พี่น้องเป็นภาพที่อบอุ่นน่าฮักคักพี่น้องจ้าเบิ่งแล้วก็น้ำตาสิไหลนำขอบคุณที่ดูแลกันพี่น้องปะปีซันอุ้มน้องนาริตาออกไปอยู่หลังฮ้านพี่น้อง โอ้เป็นตาฮักคักพี่น้องจ้าน่ารักที่สุดเลย ขอบคุณที่ดูแลกันและลูกๆนะคะ ที่เราบอกบอสแพรเราก็ว่าขอบคุณที่ดูแลเราและลูกๆนะคะ พี่น้องยายนิวอ่านเจอคอมเมนต์นี่แบบซึ้งคักอีหลีพี่น้องอ่านเราก็น้ำตาสิไหลนำพี่น้อง เห็นแบบนี้เรารู้สึกสุขใจที่สุดในฐานะที่เป็นแม่ลูกติดเหมือนกัน น่ารักจังเลย แม่ร้องเพลงอยู่บนเวทีปะปีซันดูแลลูกสุดยอดเลยจ้า ยินดีกับน้องแพรวพราวนะที่เจอและได้ผู้ชายที่ดีและให้เกียรติแพรวและลูกๆ น่ารักที่สุดเลย เห็นเราก็น้ำตาเสียไหลนำพี่น้องจ้าคุณน่ารักที่สุดเลย แฟนคลับแฟนเพลงก็คอมเมนต์ไปทางเดียวกันพี่น้องเป็นภาพที่อบอุ่นน่ารักดีต่อใจ เบิ่งเราก็ยิ้มตามมีความสุขพี่น้องปลื้มใจแทนน้องแพรวเลย ขอให้น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะคะลูกน่ารักที่สุดเลย เป็นตาฮักคักพี่น้องเบิ่งเราก็ยิ้มตามพี่น้องน้องนาริตานอนหลับเด็กน้อยเนาะพี่น้องก็นอนหลับคือว่าล่ะแม่ก็ร้องเพลงปะปีดูแล take care เป็นภาพที่น่ารักที่สุดปะปีซันอ่อนโยนอบอุ่นดูแลเอาใจใส่ลูกดีมากๆค่ะ บอสแพรวร้องเพลงบนเวทียังไม่ลงมา แต่บอสซันลงมาก่อน พอเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็อุ้มลูกไปนอนบนรถเป็นภาพที่อบอุ่น น่ารักมากค่ะ เกือบถ่ายไม่ทันเป็นอีกมุมที่ทุกคนไม่ค่อยเห็น คนแบบนี้ข้างในเขาก็มีแต่สิ่งดีๆ ไม่ได้ยกยอนะคะ เป็นเรื่องจริง น่าเอาเป็นตัวอย่างจริงๆ จากใจเลยเห็นภาพนี้แล้วอดน้ำตาไหลไม่ได้ เป็นบุญของเด็กน้อยจริงๆ ขอให้มีความสุขตลอดไปนะคะ น้องแพรวโชคดีมากที่ได้ผู้ชายแบบนี้ น้องซันเป็นคนดีเนาะพี่น้องโอ้เป็นตาฮักคักพี่น้องจ้ะเบิ่งเราก็จะให้นำพี่น้องเบิ่งเราก็น้องแพรวโชคดีมากที่เจอผู้ชายแบบนี้ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะเฮงๆปังๆ